เงินและความสำเร็จไม่ได้เปลี่ยนผู้คน มันเป็นเพียงขยายสิ่งที่พวกเขามีอยู่แล้ว Will Smith เคยกล่าวไว้ว่า "Money and success don't change people, they merely amplify what is already there." เงินและความสำเร็จไม่ได้สามารถเปลี่ยนตัวตนของใครได้ แต่มันเป็นเพียงตัวขยายที่ทำให้สิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวตนคนนั้นชัดขึ้นมา คนที่มีจิตใจดีเมื่อร่ำรวยก็ยิ่งช่วยเหลือสังคม แต่ถ้าคนเห็นแก่ตัว ความสำเร็จก็จะทำให้เขาโลภมากขึ้นเรื่อยๆ คำพูดนี้สะท้อนถึงว่าความมั่งคั่งเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่ตัวกำหนดคุณค่าของใคร Will Smith เกิดในปี 1968 เป็นนักแสดง นักร้อง และโปรดิวเซอร์ เขาเริ่มต้นจากการเป็นแรปเปอร์ก่อนจะเข้าสู่วงการ ดาราฮอลลีวูดระดับแถวหน้า มีผลงานดังเช่นเรื่อง The Pursuit of Happiness และ Men in Black ความสำเร็จของเขาไม่ได้เกิดจากการที่โชคช่วยนะครับ แต่เกิดจากความพยายามและแนวคิดเชิงบวกซึ่งสะท้อนผ่านคำพูดของเขานั่นเอง บำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา